สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับ หมูก็อายุครบสองสัปดาห์แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าอายุสองสัปดาห์นะครับ ตัวเขาก็จะโตขึ้นนะครับ ตอนนี้เขาก็กินอาหารอิ่มแล้วครับเขาก็นอนพักผ่อนนะครับ กำลังนอนพักผ่อน ช่วงนี้อากาศร้อนครับช่วงเดือนมีนานะครับ อากาศจะร้อนหน่อย แล้วช่วงนี้มีนาก็ อากาศก็อยู่ประมาณ สี่สิบองศานะครับช่วงนี้ กินอาหารอิ่มแล้วก็นอนเล่นกัน นี่ก็จะมีบางตัวสงสัยนะครับ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมก็คงจะย้ายคอกนะครับให้ไปอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ คอกนี้อาจจะเล็กไปหน่อยเดี๋ยวจะไปอยู่อีกคอกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหมูสามสัปดาห์ก็จะย้ายไปอยู่อีกคอกหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ตอนนี้เขาก็จะมา สงสัยนะครับ น้ำหนักหมูตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบกิโลน่าจะได้อยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมออกไปก่อนโอ้ยเอ้ย ไงทักทายหน่อยสิ ตัว สองสัปดาห์ก็จะโตประมาณนี้นะครับ เป็นหมูขุนครับ คือ หลังจากออกจากแม่มาอายุสี่สิบห้าวันนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการเอามาขุนแล้วนะครับได้สองสัปดาห์นะครับ ก็จะตัวก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงประมาณเที่ยงนะครับ ก็แดดก็จะร้อนหน่อยแต่ผม ก็จะรดน้ำให้หมูนะครับ เพื่อให้เขาได้ผ่อนคลายนะครับ ช่วงนี้ก็เข้ามีนาแล้ว อากาศก็ร้อนนะครับ หมูจะชอบเล่นน้ำนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ หมูขุนนะครับ อายุสามสัปดาห์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ